เฮ้ยหลัง
กูสะดุ้งเลยไอ้เหี้ยแบบวิ่งชิดต้นไม้แล้วไม่ปาดออกมา
ตายสามตายสาม
มือหมดเลยไง
ไม่ตัวนึงละ ตายอีกเว้ย
นั่นแหละ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันล้มละ
ตาย
อย่าร้องละ
จบแล้วหรอ
พี่เพชรตาย ใครยิงวะ
ไหนเนี่ยสรุปให้กูไม่ได้ถามเนี่ย
ผมยังอยู่เกาะอยู่เลยคนเต็มเลยเกาะ
มี3ตัวเลยอ่ะ ไม่ติดมา
ไปทีถ้ามึงยิงไปทีได้ไม่ได้นับไปเลย4ตัว5ตัวเลย
เมื่อกี้ผมยิงไปทีได้ตัวเดียวแต่ไม่มันมาเติมอีก3
พวกที่นี่มันเกาะกลุ่ม
ใช่เลย
อยากได้ไอโฟนตัว
ไป
ใหม่ไหม
ดีแล้วดีแล้ว มือสั่น สามตัวแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ จับปืนไปกูด้วย
โอ้โห
นั่นนะพี่
หน้าพี่บอลนะ
ตายตัว
มีสอง
ริมน้ำก็มีนะ
ตายตัว
ไอ้เหี้ย เหี้ย ถ้าไอ้บอลเนี่ยยิงได้บอล
ยิงอยู่ตายแล้ว
เขาไม่ตอบ
เขาตอบ
ยังไม่ถึง24 ชั่วโมงยังไม่ถึงครึ่งวันด้วยซ้ำของหมด
หมดรถไปเผาเยอะได้มั้ย
เฮ้ยรถใครเนี่ยมอเตอร์ไซค์ใครเนี่ย
มอเตอร์ไซค์เอ ยิง
มอเตอร์ไซค์ใครเนี่ย
ยิงเอ
เฮ้ยต้นตาย
เสียง
โอ้โหยิงหลัง
พี่ต่อยไม่ตกปลา
เดี๋ยวส่งปลาไม่เสร็จเลย
ไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ย
ขายไว้ก่อน
ตาย ตาย
ผมจะตายผมจะตาย
ทำเตียงไป
อย่าเลยเหี้ยพ่อมตาย
หนุนน่ะโดนอยู่ตัวขาว ตายปะ
คนละตัว ตายตัว
เก็บของหมดแบบ
น้ำยิงปืนอ่ะ
ตาย
มันมีปืนไปเติม
ดินหน้ากูเจ็บ
โอ้ยมันยึดธงเราอยู่
ยึดกลับให้
เคตาย ซีสามตาย ไหนเราวะหน้าผม
ตาย
ตายเค
กูจะมีแปดปืนในเกม
ตาย
ตอนเราวิ่ง อยู่หลังผมว่ะ
เฮ้ยหน้าผมพี่เวย ตาย เฮ้ยหลังผม
ยิงใจ
เอ้ยพี่ชายฟาร์มแบบนี้
ตาย
เดี๋ยวพวกนี้ ตายยังไงบอล
ห้องน้ำ
ไม่ถามเขาเขาจะรู้ไหม
โดนฝั่งโอ้โหโดนฝั่งนู้นอีกแล้ว
เฮ้ยสไน
โอ้โหพวกกูอย่าถามเลยพวกไหน โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย
ตายแล้วมั้งพี่
โอ๊ย
ใช่ไหมบอล
อยู่บนเขาผม
อยู่ชายเขาอะ
พี่มอง
ที่เล็งกลับมา
มองตรงที่ไป